เรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เดือน สิบ นะครับ เป็น Rebel สายเดินทางนะครับ สีแดงสดใสวันนี้มาติดตั้งโชคอัพความสูง standard นะครับ ปรับ สอง จุด เป็น preload แล้วก็ rebound นะครับ ความสูง สามร้อยมิลลิเมตรเท่าเดิม standard สวยๆครับ คันนี้มีกล่องท้ายด้วย นุ่มหนึบนะครับ โชคอัพ SPN จากผม Nan Assawa นะครับ
และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ Bolt เก้าห้าศูนย์ วันนี้เข้ามาติดตั้งโชคอัพ SPN แบบ สอง จุดนะครับ ความสูง สองร้อยแปดสิบมิลลิเมตร ปรับ สอง จุดนะครับ preload rebound นุ่มๆครับ เสร็จเรียบร้อยสีสวยด้วยวันนี้
ข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน
แล้วก็สปริงเช็ค นะครับ อันนี้
ผ่อนไม่เร็วหรอกครับผมขับ
ครับ
ช้าแปดสิบ
อันนี้ผมเคลียร์ไปศูนย์ก่อนนะครับ S soft S hard คือ late นะครับ วิธีปรับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรยากาศช่วงเย็นครับ ส่งงานชุดสุดท้าย สำหรับอาทิตย์นี้
แต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝัน จะเหนื่อยก็ยังต้องเดิน
เสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ เป็น Harley Dyna ตัวแรงเลยนะครับ คันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่า custom เครื่องยนต์มาด้วย นะครับ วันนี้ ใส่โชคอัพเป็น SPN ตัวท็อปนะครับ AT Pro ตัวนี้ปรับ สี่ ฟังก์ชันเลยมี Preload Rebound Compression แล้วก็ Level ความสูงระดับ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตร ตัวนี้สำหรับ แข่งขันเลยนะครับ เป็นสไตล์ Drag Race จบครับ
ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ